สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ สไตล์อีสานครับกลับมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมายาม ขวดนะครับยามขวดปลาซิวนะครับ ผมจะเอิ้นว่าขวดปลาซิวเนาะขวดดักปลาซิวนะครับ มื้อนี้ก็มากับน้องพี่นะครับ ใส่ไว้3ขวดนะครับ
เอาได้แล้ว
ดักปลาซิวไว้นะครับ ปลาหยัง
แต่เอง
ปลาหยัง ปลาอีหยัง ปลาอีหยัง โอ้ปลามัด
ไหนบ่
ปลามัดสิ ปลามัดกินได้แล้วเนาะปลามัด
เอาไปไว้
เอาใส่
เอาวิ่งมาสอนนะ
ขวดปลาซิวนะครับ ดักปลาซิวไว้นะครับ ขวดดักปลาซิว
เขาเจอใคร
ก็เห็น เนี่ยฝนตกนะครับฝนตก น้ำก็ล้นออกมานะครับน้ำไหลลงไปนี่ครับ ก็จะมีปลาซิวนะครับมาอออยู่ตรงนี้นะครับ ตรงน้ำไหลนะครับ ก็เลยเอาขวด มาดักไว้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิมี พอได้หมกบัวนะครับ ไปครับไปเบิ่ง กัน ใส่หน่อยโพดนะครับสามลัง ไปเบิ่งนี่ครับ เต็มเลยครับปลาซิว เต็มเลย มาถือนี่มาถือนี่เอาเนี่ยลูก ถือนี่นี่ อู้เขาเต็มเลยครับ
ดิ่น
เขา
เขาเจ้ามาใส่หม้อง
เขาอยู่
เอาให้เงี้ยมาใส่นี่ เขาเฮ็ดจังสี
โอ้
เขาเจ้าว่ายามเห็นหลายมือ
เบ็ด
ยามนำบ่
ออกได้
เอาค้อนมากินเบิด
อาจสิได้หมกเด้อ หลังแรกครับ เอ้า มันสีอันนี้นะ มันสีออก ยกแบบนี้บ่ได้นะ หม่องผุนมันบ่ค่อยอันนั้น ใส่ไปคือเก่า
เนี่ยเบิดเนี่ย
หึ
เนี่ย
โอ้หม่องผุนมันเข้าหลาย เนี่ยยังอยู่
เอาไปใส่อีก
ตาย มันเข้าข้าวเดียวมันก็ตาย นี่ครับ หลังนี้หลายอยู่นะครับ พอได้หมกอยู่นะครับนี่ เต็มเลย ปลาซิวครับ พี่ถือกล้องยาวหน่อยนะ ชิมมันออกยาก เสียแข็งเลย สิได้หมกอยู่เด้นี่ ยามแล้วนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับใส่ไว้คือเก่านะครับ เหยื่อยังอยู่ เหยื่อเหลืออยู่นะครับใส่ไว้คือเก่าเดี๋ยวมื้อ แลงตอนค่ำๆมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ น่าสิเข้าอีกนะครับ นี่ครับ โอ้ได้หมกอยู่เด้พี่น้อง ได้หมกอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อแลงมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผมฝน ตกลิ่นๆนะครับครึ้มนะครับแต่ตกบ่แห้งนะครับ ตกปล่อยๆนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ขวดดัก ปลาซิวนะครับ ได้ผลนะครับวิธีนี้ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมสิมาแนะนำนะครับวิธีเฮ็ดนะครับ เดี๋ยวสิมาพาพี่น้องเฮ็ดขวด ดักนะครับ ว่าน้ำไหลลงมานี่นะครับ น้ำไหลลงมาช่วงนี้ก็เลยปลาซิวมันจะมาอออยู่นี่แหละครับบริเวณนี้ ครับเดี๋ยว มื้อแลงจะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ สวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงนะครับ มายามตอนแลงนะครับไอ้ ขวดดัก ปลาซิวเฮาครับ มาเบิ่งตอนแลงนะครับมาเบิ่งหลังนี้นะครับ เข้าเต็มเลยนะครับ นี่ครับหลังนี้โอ้เข้าเต็มเลยครับอากลากเลยพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้ครับมาถึง โอ้เฮียนแห้งบ่ได้ครับออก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  ครับหลังนี้ โอ้เข้าเต็มเลยครับพี่น้อง โอ้ ตายครับ เดี๋ยวขออนุญาต เทใส่ถังก่อนเด้อพี่น้องเด้อจึงไปเบิ่งในถังเด้อครับ ขออนุญาตครับ เอาน้ำออกก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้อง ขวดเดียวได้ครับนี่ ขวดเดียวครับ ไปเบิ่งอีกขวดหนึ่งครับ โอ้ขวดนี้สิเข้าบ่นะ ขวดนี้ก็มีอยู่ครับแต่บ่หลายนะครับ มีคือกันครับ ขวดนี้บ่หลายครับขวดนี้ แต่ก็เข้าอยู่นะครับ ขออนุญาตเทก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจังไปเบิ่งสรุปนะครับ ทั้งเบิดนะครับที่ยาม ไป มื้อนี้นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ เมโลเมโล เมโล เมโลเมโลเมโล มามามาโอ้ กินปลา นี่ครับพี่น้องมาสรุปนะครับนี่ อันนี้ยามรอบแรกนะครับ ในมกหนึงนะครับมาเบิ่งตอนแรกนะครับตอนแรกนี่ถือแค่สองหลังนะครับได้ซ้ำนี่ นะครับ กับข้าวแลงครับ
แต่ว่าต้องคิดใหญ่ผมถ่าย
ถ้าใครอยากฮู้นะครับฮู้วิธีเฮ็ดนะครับฮู้วิธีเฮ็ดวิธีใส่กะคอมเมนต์ ใต้คลิปได้นะครับผมก็สิเฮ็ด คลิปนะครับบอกนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับถ้าอยากฮู้วิธีเฮ็ดนะครับ คลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้ได้กินแรงนะครับ เมโลเมโลเมโล เมโลเมโลเมโล นี่ <laughs> น้องพี่นะครับ เมโลเอ้ย เมโล
สามคนมาท่านหัว อย่าบัง บ่เห็นดอก
พายุเข้านะครับตอนนี้ ล่มนะครับบ้านเฮา บรรยากาศตอน ค่ำครับตอนแรกนะครับช่วงนี้ฝน สิตกนะครับล่ม
สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ